ทำไมถึงทำตรงนี้
ทำไมก็ หนึ่งเลยอย่างที่บอกครับว่า ผมอยากหาธุรกิจทำของตัวเองด้วยหาธุรกิจที่ชอบด้วยผมเป็นคนชอบทาน
อ่า อืม
แล้ว เวลาไปอย่างที่บอกไปเมือง
ไม่แต่คุณเห็นอะไรล่ะคุณเห็นอะไรเพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นตลาดใหม่ใช่ไหม
ครับ
ขาย potato chip ตลาดใหญ่ๆไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ ครับ
หรือขายของอย่างเดิมไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ หนึ่งนะครับคืออาจจะว่าเราผมมองในภาพกว้างมากคือว่าผมอยากจะส่งออกด้วยนะครับก็เรียนตรงๆว่าเราอยากทำอะไรที่เวลาเราอยากจะส่งออกเป็นเป้าหมายแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เราต้องทำอะไรที่คนไทยเก่งจริงๆคือเป็นจุดแข็งของประเทศไทย
อืมอืมอืม
ซึ่งก็ต้องมองไปที่อาหารกับเกษตรแปรรูป
อืม
ใช่แล้วคนไทยเก่งที่สุดเลยใครก็สู้เราไม่ได้ก็มองไปที่ทุเรียน
ครับ
นะครับเป็นผลไม้ทุเรียน
อ๋อเริ่มจาก คิดทุเรียนก่อน
คิดทุเรียนก่อนเพราะว่าทุเรียนเนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็ทำกลิ่นสู้บ้านเราไม่ได้
นะฮะ อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้อีกอันหนึ่งใครทำก็สู้เราไม่ได้
อืม อืม
นะครับก็เลยเริ่มจากตรงนั้นเริ่มจากทุเรียนก่อนพอดีผมอาจจะมี
อืม
ญาติๆอยู่ที่ประเทศจีนด้วยนะครับท่านก็บอกว่าถ้าเกิดทำทุเรียนมาเนี่ยเรามีตลาดขายแน่นอน
อืม มีตลาด
แล้วก็ไปได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มจากส่งออกตรงนั้นก่อน
ก็เริ่มจากทุเรียน
ซึ่งครับเริ่มจากทุเรียน
ทุเรียนนี่ก็ทำแบบนี้
ก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาทำกันใช่ไหมทุเรียนทอดของชาวบ้านเนี่ยเหมือนกันไหม
ถ้าทุเรียนทอดไม่เหมือนครับ
ก็นั่นก็คือแบบเดิม
ใช่ครับทุเรียนทอดของชาวบ้านเนี่ยจะเป็นทุเรียนจะมี2แบบอย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้ว
อืม
ถ้าแบบแรกก็คือจะใช้ทุเรียนดิบ
อืม
หั่นนะครับแล้วก็ทอดน้ำมันเดือดๆเลยแล้วก็ปรุงด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับก็จะเค็มๆมันๆนะครับอันนั้นคือ conventional ถ้าเป็นทอดสุญญากาศก็จะเป็นทุเรียนที่เป็นชิ้นแต่ก็ทอดลงน้ำมันเหมือนกันก็กินแล้วบางทีก็ยังเจ็บคอ
ทอดเลย อืม เป็นลักษณะโอท็อป นะฮะ อืม อืม
นะครับแต่ทุเรียนของผมนี่ก็คือไม่มีน้ำมันแล้วก็จะได้กลิ่นได้อะไรเยอะครับ
อืม หมายความว่า คุณ Nathawut เองมองก้าวข้ามไปสองช็อต
ครับ
ช็อตหนึ่งก็คือผลไม้แหละ
ใช่ครับ
อีกช็อตหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นผลไม้อย่างทุเรียนเนี่ยคุณก็เลือกวิธีการเดิมได้แต่เลือกวิธีการใหม่เพราะว่า
ใช่ครับ หนึ่งคือสร้างมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น
เป็นประเด็นสำคัญ
ใช่ครับมูลค่าเพิ่มเพราะว่าเราทำเป็นทุเรียนสด
คือถ้าเราทอดอย่างเขา
ใช่ครับ
ก็ต้องขายอย่างเขา
ใช่คู่แข่งก็เยอะ
อืมอืม
คู่แข่งก็เยอะไม่ว่าจะเป็นทอดแบบชาวบ้านหรือเป็นทอดสุญญากาศก็ตามเนี่ยคนทำเยอะ
อืม นะ อืม อืม
นะครับแล้วก็มูลค่าเพิ่มไม่สูง
อืม
นะครับแล้วจริงๆถ้ามองในระยะยาวต่อไปเนี่ย
อืม
คนเรารักสุขภาพมากขึ้น
อืม
นะครับคนเราอยากอยู่นานขึ้น
อืม
ก็เป็นปกติครับก็เราต้องหาขนมที่
ก็คิดว่าขนมก็ต้องมี
วิวัฒนาการไปด้วยใช่ครับ
ขนมที่มีสุขภาพ ช่วยสุขภาพเราด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ของพวกนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่าทอดน้ำมัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะตรงนั้นน้ำมันมันคงเหลือ
ใช่ครับ
อ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันืปาล์มก็ดีน้ำมันรำข้าวก็ดียังไงก็คือน้ำมัน
ม อืม
มันถ้าเป็นผลไม้สดเนี่ยดีกว่า
เพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มในความหมายของคุณ Nathawut เนี่ย มันไม่ใช่แค่ราคาใช่ไหม
ใช่ครับ มูลค่า
แต่ก็แพงกว่าไหมเหรอ
จริงๆต้องเรียนว่าเวลาเรามองว่าสินค้าหนึ่งแพงไม่แพงเนี่ยผมมองเป็น value of money นะก็คือ
อืม
ให้ผู้บริโภคทำให้เขารู้สึกเขาได้มากกว่าที่เขาจ่ายสตางค์ไปแค่นี้ก็ถือว่าของถูกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะบอกเขาว่าอย่างวิตามินซียกตัวอย่าง
อืม อายกตัวอย่างนะ
ทุเรียนนะครับยกตัวอย่างทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดใช้ในกระบวนการที่ผมทำเนี่ยวิตามินซีเหลือประมาณ
อ่า
40-50%ที่ร่างกายต้องการต่อ1วัน
อืม
แต่ถ้าเอาทุเรียนตรงนี้ไปทำด้วยกระบวนการแบบเดิมเป็นทอดเป็นอะไรแบบนี้วิตามินซีไม่เหลืออยู่เลย
กินอร่อยอย่างเดียวแต่
ใช่ อันนี้
อาจจะไม่ได้วิตามินที่มันควรจะได้
ใช่ ใช่ครับเพราะอันนี้คือเหตุข้อมูลหนึ่งที่ต้องให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าหนึ่งนะถ้าเกิดคุณกินของเราคุณได้วิตามินซี
อืม
คุณได้สารอาหารครบคุณไม่มีน้ำมันนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขารู้สึกว่า1กล่องเท่ากันทุเรียน30กรัมเท่ากันของผมอาจจะ70บาท
อืม อืม
ถ้าเป็นทุเรียนทอดแบบเดิมอาจจะ50บาท20บาทที่คุณเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณได้อะไรบ้างกับร่างกาย
อืม
ตรงนั้นคือสิ่งที่ผมต้องเป็นโจทย์
เพราะนั่นก็คือมูลค่าเพิ่ม
นั่นคือมูลค่าเพิ่ม
คือมันต้องสามารถอธิบายราคาที่เพิ่มขึ้นได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วต้องมากกว่าเดิม
อืมแต่ราคามันแพงกว่าแน่นอน
แพงกว่าแน่นอนครับแพงกว่าแน่นอนก็แพงกว่าเพราะว่าด้วยกระบวนการ
อืม
ระยะเวลาในการทำหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม อืม
แบบเดิมอาจจะประมาณสัก2ชั่วโมงในการทอด1ครั้งนะครับกระบวนการที่ผมใช้เนี่ยประมาณ30ชั่วโมง
อืม อืม อืม
คือค่อยๆให้ทีละครึ่งองศาเพราะแพงกว่าเยอะ
อยู่ใน สตรอเบอรี่ลูกหนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้น30ชั่วโมง
ใช่ครับกว่าจะเป็นอย่างนี้
ถ้างั้นเราเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้กระบวนนี่คือสินค้าอะไร
ใช่ครับ
ผมถามย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะไปข้างหน้าถามย้อนนิดหนึ่งว่าแล้ววัตถุดิบล่ะ
ครับ ครับ
อย่างวัตถุดิบทุเรียนเนี่ย
ครับ
สตรอเบอรี่หรือแอปริคอตหรือพีชเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละลูกของมันเนี่ย
ครับ
มันจริงๆมันก็มีความผิดเพี้ยนคือมันมีอะไรที่อร่อย
ครับ
แต่ละลูกบางทีมันไม่เหมือนกันนะมันก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันแต่บางทีไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
คุณเลือกวัตถุดิบยังไงอะ
ผมว่านี่คือความไม่สมบูรณ์แบบที่มันเป็นเสน่ห์ของธรรมชาตินะครับซึ่งมันไม่มีทางที่ทุเรียนสวนเดียวกันต้นเดียวกันยังอร่อยไม่เท่ากันนะครับแต่วิธีการเราก็อาจจะพัฒนาขึ้นหน่อยคงไม่ได้ขึ้นไม้เคาะทุเรียนยกตัวอย่างไม้เคาะนะครับ
อืม ใช่ <laughs>
คือไม้เคาะคงต้องมีบ้างเพื่อเป็นเหมือนเป็นสกรีนด่านแรก
อืม อ่า
นะครับก็มีผู้เช
อย่างน้อยต้องให้ได้คุณภาพอย่างหนึ่ง
ี่ยวชาญมาเคาะครับเคาะเคาะเคาะว่าอันไหนสุกแล้วแต่นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราปอกมาแล้วนะครับเราก็มานำมาละลายน้ำเช็คค่าน้ำตาลในทุเรียนเพื่อให้มั่นใจว่าทุเรียนตรงนี้สุกใกล้เคียงกันอยู่ในช่วงใกล้เคียงกันแล้วถึงเอาทุเรียนในช่วงนี้เนี่ยไปทำ
อ่า ฮะ อืม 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 อ๋อ คือมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก่อนหน้าที่จะไป
ใช่
freeze dry ของคุณ
ใช่ใช่
ไอ้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันผิดกันไหมถ้าเป็น ทุเรียนหมอนทองก้านยาว หรืออะไร
อืม จริงๆน่าจะไม่ต่างกันครับน่าจะไม่ต่างกันเพราะว่าในหลักการก็คือ
เพราะผมมา freeze แล้วมันก็ freeze ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็น freeze dry แล้วเนี่ยก็ต้องถามลูกค้าครับลูกค้าชอบอะไร
อืม
ลูกค้าจะชอบหมอนทองมากกว่า
อ๋อเหรอ
เพราะลูกค้าอาจจะชอบกลิ่น อย่าง
แล้วอันในทุเรียนคุณแยกด้วยหรือเปล่า ต้องบอกหรือเปล่า
ผมจะเน้นหมอนทองที่เดียว
อ๋อเข้าใจละ
ผมทำหมอนทองอย่างเดียวเลยเพราะว่าลูกค้าต้องการหมอนทอง
อืม อืม
นะฮะก็จะกลิ่น
ถ้าผลไม้อื่นๆล่ะ ผมไอ้นี่มันไม่มีสายพันธุ์อื่นใช่ไหมหรือสตรอเบอรี่นี่ต้องเป็นสตรอเบอรี่
อ่า อุ้ยมีครับสตรอเบอรี่นี่มีโอ้โห หลายพันเหมือนกันครับเป็นพันอเมริกา5 อเมริกา10โอ้เยอะครับเยอะ
เป็นหลายพันธุ์ อ่า แล้วเราใช้อะไร
เราก็ สุ่มไปสุ่มมาเรื่อยๆครับจนกว่าจะมาเจอแบรนด์ที่ type ที่เราชอบจริงๆแล้วทำแล้ว
คือต้องมีสายพันธุ์เฉพาะ
ใช่เฉพาะครับอย่างมะม่วงก็เฉพาะมะม่วงต้องน้ำดอกไม้
ที่เรา อืม โอเคเข้าใจละอืมอืม
เท่านั้นเพราะญี่ปุ่นชอบมากน้ำดอกไม้ถ้าเป็นโชคอนันต์ก็จะเปรี้ยวไป
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็อย่างกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยหอมทองเท่านั้นเพราะนั้นกลิ่นไม่ได้
อืม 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 เนี่ยที่ผมถามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของสินค้าเกษตรคือมันมีความไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่พอมาผ่านกระบวนการเกษตรอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยมันเรียกเกษตรอุตสาหกรรมใช่ไหมเป็นagro industry
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งออกมาแล้วเนี่ย พอสินค้าสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มีคนลูกค้ามีความคาดหวังไหมว่าแต่ละลูกที่กินเนี่ยมันจะต้องเหมือนกัน
แน่นอนครับลูกค้าก็มีถามครับว่าบางทีกินสตรอเบอรี่ลูกนี้เอ๊ะทำไมมันหวานนะเอ๊ะทำไมลูกนี้มันเปรี้ยวนะแล้วก็
อืม อะไรคือมาตรฐานของคุณ
จริงๆแล้วอย่างที่เรียนครับว่าผมพยายามจะควบคุมวัตถุดิบต้น คือกระบวนการ freeze dry ที่ยากคือวัตถุดิบก่อนที่จะเข้าไปช่องแข็งอันนั้นยากที่สุด
โอเค อันนั้นต้องคุมอยู่แล้ว
นะครับคือเราพยายามคุมมากที่สุดอย่างวุ้นทุเรียนผมก็จะมีช่วงว่าช่วง Brix น้ำตาลประมาณเท่านี้อย่างเท่านี้คือช่วงที่เราจะทำแต่ในช่วงนี้มันก็จะมีน้อยที่สุดกับมากที่สุดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราทำได้เพียงจะบอกว่าเราพยายามควบคุมให้อยู่ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว
อืม อืม มันก็มี range มีอะไรไว้อ่าฮะ
เรามี range ให้แล้วนะครับทั้งโดยกายภาพคือเรามองว่าลูกขนาดไหนชิ้นขนาดไหนสีเป็นยังไงโดยรสชาติคือเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจแล้วแต่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องอธิบายว่าธรรมชาติไม่มีอะไรที่เหมือนกัน
อืม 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 อืม
100%
อืม
บางลูกที่คุณทานไปอาจจะหวานบางลูกที่คุณทานอาจจะเปรี้ยวหน่อยเพราะว่ามันสุกน้อยหน่อย
อืม อืม
มันแตกต่างกัน
อันนี้คือสิ่งที่คุณ Nathawut บอกคือเสน่ห์ของมัน
นั่นคือเสน่ห์ครับ
คือต้องคิดว่าเรากินเหมือนกับกินสตรอเบอรี่แต่ละลูกหรือกินพีชแต่ละลูก
นั่นคือเสน่ห์ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้มันฝรั่งทอด
ใช่
หยดใส่เกลือซึ่งมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ ใช่ ผมไปเจอโรงงานอยู่ที่หนึ่งครับเขาพยายามทำมะม่วงแล้วก็แก้ปัญหานี้โดยการที่เขาเปลี่ยนคือไม่ใช่มะม่วงสดละ
อืม
เขาใช้วิธีการใช้น้ำมะม่วง concentrate
อืม
เสร็จแล้วเอาไป เข้าบล็อกลูกมะม่วงขึ้นรูปเป็นมะม่วงมาแล้วค่อยไปทำ
อืม
freeze dry มะม่วงทุกชิ้นเหมือนกันหมดเลยแต่ผมทานแล้วไม่อร่อย
อืม
เพราะมันขา
อืม
ดเสน่ห์ไปแล้วอะครับมันขาดโครงสร้างของธรรมชาติไปแล้วมันขาด
อืม
คือส่วนตัวผมไม่ชอบ
อืม
แล้วก็พยายามเอาไป test กับลูกค้าหลายๆคนเขาบอกว่ามันไม่อร่อยแล้ว
อืม อืม
คือถึงแม้ทุกชิ้นจะเหมือนกันแต่มันไม่อร่อย
อืม มันอันนี้มันมี
อืม
ความตื่นเต้นของมันนะ
ใช่ครับเพราะว่าชิ้นหนึ่งคุณอาจจะกินตอนปลายเป็นรสหนึ่งตอนต้นเป็นอีกรสหนึ่งก็ได้นะครับคือถ้าชิ้นนั้นตรงปลายมันสุกมากกว่าตอนต้นก็เป็นไปได้ครับ
อืม ก็คือสะท้อนความเป็นธรรมชาติตั้งแต่ต้น
ใช่ใช่ครับ
เพียงแต่ไอ้กระบวนการตรงกลางทำให้มันอยู่ได้แล้วมาบรรจุกล่องได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอยู่กับคุณ Nathawut Paopreecha นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโจลี่แฟมิลี่นะครับเจ้าของ Product สินค้าชื่ออะไรนะ
Wel-B ครับ
Wel-B นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับเพราะว่ามีประเด็นด้านการตลาดและก็ประเด็นว่าทำไมคุณ Nathawut จริงๆยังไม่ได้เจาะลึกเลยว่าอยู่ดีๆมาทำตรงนี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันครับ